ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอน ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนแก่อาจารย์ด้วยครับ ท่านผู้ชมครับนั่นคือแนวคิดตามหลักการอิสลามของอาจารย์มุนีร มุฮัมมัด ผู้อำนวยการฝ่ายอิสลามศึกษาของโรงเรียนศาสนาบริหารธุรกิจ ซึ่งอยู่ที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับ ที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือที่ท่านย้ำว่า อิสลามนั้นใช้วิธีเลือกสรรผู้นำด้วยการมุชาวเราะห์คือการปรึกษาหารือ แทนที่จะเริ่มต้นด้วยการลงคะแนนเสียง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นแนวทางของการ ใช้พวกมากลากไป หรือบางครั้งอาจจะมีสินบนเข้ามาแฝง ซึ่งในเรื่องของสินบนนี้ท่านย้ำนะครับว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงสาปแช่งทั้งผู้ให้และผู้รับ ก็ขอฝากไว้สำหรับ พี่น้องมุสลิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีสิทธิ์และมีหน้าที่ในการเลือกตั้งจุฬาราชมนตรีในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ ช่วงเวลาธรรมนูญชีวิตวันนี้หมดลงเพียงเท่านี้ครับ หลังจากนี้เชิญพบกับคุณอริยามีนยีในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่าได้ต่อไปครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เรามาฟังในแง่คุณค่าทางด้านโภชนาการจากท่านเป็นแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทร ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาล แล้วก็ท่านยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจินการดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณหมอค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะ ประเด็นแรกเลยที่อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าปูอัดนะคะ เท่าที่ทราบมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นปลานะคะ ในแง่คุณค่าทางด้านโภชนาการของเจ้าปูอัด เพราะบางคนเขาบอกว่าเออมีคอเลสเตอรอลสูงแล้วมันนั่งทานปูอัดดีกว่าจะได้ลดคอเลสเตอรอล ตรงนี้เป็นความเชื่อหรือเปล่าคะ หรือว่าช่วยจริงนะคะ
คือปูอัดสมัยเก่าหรือว่าถ้าถ้าผู้ที่เขาผลิต ปูอัดที่มีคุณภาพนะคะ
ค่ะ
สมัยก่อนก็แน่ใจว่าจะมีเนื้อปูมากหน่อยหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
ปูอัดที่ที่ในระยะที่ว่าต้องการกำไรมากๆเนี่ยแล้วก็ปูอัดที่ราคาที่ไม่ค่อยแพง ก็คงจะเป็นปูที่เป็นเนื้อปลานะคะ
ค่ะ
ตัวปูเนี่ยอาจจะเป็นแค่กลิ่นหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วก็ผสมแป้งด้วย นั้นตรงนี้ค่ะคุณค่าของอาหารแทนที่ว่าจะจะดีเหมือนเดิมก็คงจะต้องลดน้อยลงไป ยิ่งเป็นปูอัดที่มีแป้งผสมเนี่ยแทนที่เราจะได้โปรตีนจากเนื้อปลา คือไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าเป็นปูเนี่ยมันก็จะมีโปรตีนให้เรานะคะมีคุณค่าทางอาหารเป็นโปรตีนแต่ถ้ามีแป้งผสมในส่วนของของเนื้อปลาที่ผสมเข้าไปเพื่อให้ปริมาณมากเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะได้แป้งเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นแทนที่ว่าจะได้โปรตีน เราก็จะได้อาหารประเภทแป้งเสริมเข้าไปอีกอย่างหนึ่ง นั้นถ้าคนที่รับประทานเพื่อหวังผลในการลดความอ้วนเนี่ย ไปรับประทานอาหารประเภทปูอัดที่มีแป้งผสมมากๆ แทนที่จะลดน้ำหนักอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาก็ได้ค่ะ
ก็ต้องระวังนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของปลาแซลมอนซึ่งเป็นที่นิยมกันมาก โดยเฉพาะถ้าถามดิฉันก็ชอบทานนะคะ อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าดียังไงบ้างนะคะ
คือปลาแซลมอนนี่ก็เป็นปลาที่ขึ้นชื่อหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นปลาที่หายากอยู่ทางแถบขั้วโลกเหนือ
ค่ะ
นั่นก็คือปลาเป็นปลาทะเลที่อยู่แถบขั้วโลกเหนือในถิ่นที่มีอากาศเย็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นปลาที่หายากราคาแพง
ค่ะ
ใครเห็นก็คงต้องรีบคว้ารับประทานก่อน
คว้าไว้ก่อนค่ะ
ซึ่งจริงแล้วคุณค่าทางอาหารเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าปลาแซลมอนนี้มีคุณค่าทางอาหารสูง นอกจากเราจะได้โปรตีนจากเนื้อปลาแล้วนะคะ เราก็จะได้ไขมันปลาที่มีคุณค่าสูงที่เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าก็คือสารโอเมก้าสาม หรือเรียกว่าสาร อี พี เอ บ้างหรือ ดี เอช เอ บ้าง ซึ่งสารตัวนี้ค่ะก็จะมีสารที่จะช่วยช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด แล้วก็จะดีสำหรับคนที่มีปัญหาของโรคหัวใจ จะดีสำหรับคนที่มีปัญหาของโรคหลอดเลือดแข็งตัวนะคะ
ค่ะ
คือคนที่เป็นความดันเลือดสูงเนี่ย ถ้ารับประทานปลาแซลมอนเป็นประจำ ก็จะทำให้โรคที่เป็นอยู่เนี่ยมีอาการดีขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ ขอพระผู้เป็นเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะ ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาแถวแถวถนนมิตรไมตรีหนองจอกนี่เองค่ะที่ย่านชานเมืองนะคะแล้วก็ทราบว่าร้านอาหารแถวๆนี้มีเยอะแยะหลายร้านมากมายเลยค่ะแต่เรามาเจออยู่ร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านอาหารที่มีอาหารหลากหลายแล้วก็มีอาหารเด่นๆอยู่หลายเมนูทีเดียวค่ะเดี๋ยวเป็นอะไรตอนนี้เราไปพบกับเจ้าของร้านแล้วก็แม่ครัวนะคะคนแรกก็คือฮัตยะบังออนนะคะหรือคุณสุไลคออามีนค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ส่วนลูกสาวนะคะนะคะคุณฟริดาอามีนค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
นะคะวันนี้เป็นรายการอาหารอะไรคะ
เป็นผัดไทยกุ้งสดค่ะ
นะคะท่านผู้ชมค่ะมันเยอะแยะจนไม่รู้จะเลือกอะไรรู้แต่เพียงว่าผัดไทยกุ้งสดเนี่ยอร่อยอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
เยอะ ค่ะ
มีอะไรบ้างนะคะส่วนผสม
ก็มีกุ้งสด
ค่ะ
น้ำส้มมะขาม หัวไชโป๊แล้วก็เต้าหู้ กุ้งแห้งถั่วป่น น้ำตาลทราย แล้วก็พริกป่นค่ะ
เครื่องเคียงของผัดไทย
เครื่องเคียงก็ มีหัวปลีใบบัวบกกุ้ยช่ายถั่วงอก
มะนาว
ค่ะ มะนาว
นะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาดูส่วนวิธีการทำนะคะวันนี้เตรียมกระทะใบใหญ่เป้งเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะสำหรับที่ทำให้กับแขกที่มาสั่งนะคะ
อ่าเปิดไฟยัง ใส่เยอะ
กุ้งนี้เราใช้กุ้งอะไรคะ
กุ้งแชบ๊วยค่ะ
นะคะ
เต้าหู้ ไชโป๊กุ้งแห้ง อ่า
นะคะ
ค่ะ แล้วก็ เส้นผัดไทยค่ะ
ตัวนี้เป็นหัวใจเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าทานผัดไทยเนี่ยอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่เส้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงคะเส้นถึงนุ่มลงกระทะได้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ เราใช้น้ำส้มมะขามค่ะ
อ๋อค่ะ
ใส่น้ำตาลทราย
ตามด้วย
พริกป่นตัวนี้
ถั่วลิสงนะคะ
ค่ะ ตัวนี้เราคั่วเองค่ะ
การเตรียมวัตถุดิบเนี่ยค่ะถ้าว่าถ้าวัตถุดิบเขาบอกว่าเตรียมดีก็จะ
ค่ะ
อาหารจานนี้ก็จะอร่อยไม่ผิดหวังนะคะ
ค่ะตามด้วยใบกุ้ยช่าย ใส่น้ำปลาด้วยนะคะตามด้วยน้ำปลา ตอนนี้ก็ไข่แล้วค่ะ
นะคะ เอาละค่ะ เขาบอกว่าตอนตีไข่ก็สำคัญนะคะ
ค่ะ
ออกมาแล้วจะสวยไม่สวย อ่าเนี่ยสวยเลยค่ะเหมือนไข่ดาวนะคะ
อืม
ลงเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะทานกับเครื่องเคียงก็คือมี
หัวปลีค่ะแล้วก็ถั่วงอกสดกุ้ยช่ายมะนาว
ค่ะ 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 ทางรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะผลิตภัณฑ์แรกก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองให้กับทางร้านค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะอยากให้บอกท่านผู้ชมนิดนึงนะคะว่าทางร้านตั้งอยู่ยังไงแล้วก็เปิดบริการเวลากี่โมงถึงกี่โมงค่ะ
เปิดบริการแปดโมงค่ะถึงหกโมงเย็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางมาก็เลยแยกลำหินมาถนนมิตรไมตรีค่ะ
ค่ะเปิดบริการทุกวันไหมคะ
หยุดวันศุกร์ค่ะ
หยุดวันศุกร์วันเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าสงสัยก็ติดต่อตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะส่วนนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอพระเจ้าทรงประทานคุณความดีตอบแทนนะคะ
ทุกวันศุกร์ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะช่วงครัวฮาลาลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ขอบคุณ
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะทำอย่างไรให้เส้นผัดไทยนุ่มกใส่น้ำมะขาม ขอใส่น้ำมะนาว ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกสามท่านแรกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตาฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ
ในมุสลิมในเชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบรรพบุรุษของเราก็จะมาจากทางคนจีน แล้วก็คนอินเดียคนปากีสถานคนบังกลาเทศคนพม่าที่สำคัญเขาจะต้องมีจุดศูนย์รวมนั่นก็คือ มัสยิด
เด็กๆนี่ก็ชอบรับประทานสาหร่ายที่เป็นสาหร่ายอัดแห้งแล้วก็มีใส่ผงชูรสด้วย ก็อยากจะขอเตือนไว้นิดนึงนะคะ
ค่ะคือเนื้อคั่วค่ะเราเอาเนื้อสันนอกนี่ค่ะมาย่างแล้วก็ปรุงรสให้เป็นสามรสค่ะ